ทำไมพี่อู๋พายเรือเก่งจังเลยคะ
โอ้ตอนแรกก็พายไม่เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอดีตอนนี้ทางจังหวัดสมุทรสงครามเขามีโครงการสอนพายเรือให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากพายเรือนะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะฮะ
โหแบบนี้ก็ดีเลยนะคะมุกจะได้พาเพื่อนๆมาลองเรียนพายเรือดูน่าสนุกดีค่ะ
สนุกมากเลยครับอ๋อถึงแล้วครับ
โอ้ดีจังเลย พี่อู๋ชอบทานกาแฟไหมคะ
โอ้ชอบมากเลยครับผมมีแนะนำไหมครับน้องไข่มุก
นี่เดี๋ยวตอนนี้นะคะมุกจะพาไปชิมกาแฟที่เป็นสูตรพิเศษที่มีแค่ที่แม่กลองเท่านั้นนะคะ
เป็นสูตรพิเศษด้วย
ใช่แล้ว
โอเคไม่รอช้าไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ กาแฟที่นี่มันต่างจากกาแฟที่อื่นยังไงเหรอคะ
เพราะว่ากาแฟที่นี่นะคะเราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้ใส่เพื่อปรุงรสความหวานแทนน้ำตาลอ้อยธรรมดาค่ะอย่างขวดนี้นะคะก็คือน้ำตาลไซรัปมะพร้าวแท้ก็พอใส่แล้วเนี่ยจะทำให้กาแฟมีความหวานหอมละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวแท้ อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ทั้งโพแทสเซียม ธาตุเหล็ก ทองแดง มีแคลอรี่และดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าน้ำตาลทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ ผู้เป็นโรคเบาหวาน หรือคนที่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอล ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ต่ำลง และป้องกันโรคความดันโลหิตสูงด้วยค่ะ
พี่อู๋สั่งเมนูอะไรมาคะ
อันนี้เป็นเมนูพิเศษของที่นี่เลยนะครับชื่อว่าทาคาริกาโน่ครับผมเป็นอเมริกาโน่แล้วก็ใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวแท้ของแม่กลองนะครับ แล้วก็ของน้องไข่มุกนี่เป็นอะไรครับดูน่ากินมาก
เป็นเมนูท่าคาลาเต้ค่ะ เป็นเมนูกาแฟลาเต้แต่ว่าใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เป็นตัวปรุงแต่งความหวานค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันไหมคะ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับกาแฟกับน้ำตาลมะพร้าวแท้นะครับเรามาลองชิมกันดูในครั้งนี้เลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผม
อื้อหือ หอมมาก
อร่อยครับผมอร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำตาลมะพร้าวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แบบไม่เหมือนที่อื่นเลย
น้องไข่มุกครับแก้วนี้เต็ม10ให้กี่ดาวดีครับ
ให้10ดาวเลยค่ะ
โอเคงั้นถามแค่น้องไข่มุกคนเดียวไม่ได้เราลองไปถามนักท่องเที่ยวจริงๆกันด้วยดีกว่านะครับผม
ว่าเขาจะให้กันกี่ดาว
10 ดาวเลยครับ
ให้10 ดาวเลยค่ะ
ขอเชิญชวนผู้ที่ชื่นชอบทานกาแฟนะคะ ให้ได้มาลองกาแฟสูตรพิเศษที่ใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เป็นส่วนประกอบ ที่จังหวัดสมุทรสงครามกันนะคะ